ดอกสูให้จมสะโถอ,อชุบเป็นยังหลายบอกอชุบเจ้ามือเลขนี่เฮ้ออันยัดตุกกูได้ตัวดีแล้วว่าอันสิร้อยไปซื้อตัวกันพันว่าใจเคืองหนึ่งสิบว่าให้ชุบกูถือแนะ่บอกสิบว่าให้ชุบตุกกูได้แนะ่บอกสิบบาทนี่กูสิไปเจ้าหัดหมอนล้ผลงงาผุลมะงันให้กูถือแนะ่เถอมาผลมาโพวงวดไใดก็ว่าอัน ไปเห็นยังมากฮะตีกับผัวแล้บเบียผัวน่ะแมนบอสู้เขาได้ยุติดูนี่เป็นยังที่สู้บ่ได้ย,าย่านยังซ้ำผัวมึงไปบังคุ้มตามันเด้อเป็นยังตาเขาเป็นยังมีแต่ห้อยมือกูนี่แล้วไาเจ้าจขึ้นแน่แถววะบาัมามันจะกล้าสู้อูบ่ได้ตีเขาจากบาดนะพี่หวยเป็นซิปฝ่ามือกูถือเอา ได้ตีกูบ้า,บาเดียวมึงงูบ,บอสหะฟืนมาได้ดิเอ้าเป็นนี่ยังก็บ้าเดียวฮะแล้วเ,เป็นยังจ้องไปตีไปคากันละฮะหวยผู้สาวพันโทรมาแล้วโหผู้สาวโทรมาฮูดาเออกูใจให้กูก็นั่มเลยแล้วงามบ่ลละพี่โอ,อ้ยงามกับบสู้กูดอกพ่อซ้ำนั้นล่ะเบียเอ้ยเป็นจังไหต้อละบะนันนี่มันกระทิมกูมแล้วเอ้าภาษาคนโทรมาซื่อๆก็ได้ป้าได้ทิมกันเนาะก็บ่ได้ป้าได้ล่ะเบีย เมื่อกี้จะว่าเขาทิมเจ้าบบเมนบ่ทิมกูล่วงเทียงหน้าเนี่ยแม่ <Wow. S 2> <c oughs>